สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ คุณคะตรงจุดเนี้ยมันต้องมี <laughs> เก็บก่อน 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 <laughs> ตรงจุดเนี้ยมันต้องมีถ้ำที่มันเข้าไปได้ แล้วมันควรจะต้องมี quest ด้วยคุณ อันนี้มันเราตามหาเจ้า warp อันนี้อยู่ แต่มันอยู่ไหน มันบอกว่ามันอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นเราเดาๆนะคุณ อ้าว อันนี้หรือเปล่า มันอยู่ในนี้นี่หว่า <laughs> แล้วอันนี้มันเข้าไปไม่ได้เราสัมผัสได้เลยไหมอ่ะเฮ้ยเราสัมผัสได้เลย เราเข้าไปเปิดวาร์ปได้เลย ในนี้แล้วมันมี quest ไหมคุณ คือจริงๆอ่ะ จะตั้งใจจะมาเปิดคลิปด้วยตรง มันมีถ้ำข้างล่างคุณเห็นไหม ตรงเนี้ยถ้ำเนาะ <laughs> ถ้ำอยู่ตรงนี้ แต่อันเนี้ยมันเป็นประตูเอียงเนาะ ประตูอะไรไม่รู้นะคะ แถวนู้นแถวนู้นเลี้ยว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  นี่มันเป็นถ้ำนะคะ เราคิดว่ามันน่าจะมี quest หรือมีอะไร ไม่งั้นมันไม่น่าจะ มันไม่น่าจะสามารถแบบว่า เฮ้ยมันมีกบด้วย เอาเราไม่เก็บเหรอ <laughs> เก็บก่อนกบน่ะ มีสิ่งนี้ด้วยคุณ เอ้า อันนี้มันไม่มีโฟจิตันให้เราเสริมเหรอเนี่ย ไม่เป็นไร เข้ามาก่อน มีกบนะคะ จริงๆ อันนี้มันน่าจะมี quest ไหมคุณ ตรงเนี้ย เหมือนมันมี quest นะคะ
お前の勇気を見せてみろ。
เดี๋ยว ขออนุญาตสำรวจดูก่อน น่าจะต้องเข้ามาอีกทางหนึ่งเนาะคุณ มีทางนี้ด้วยเหรอ ว้าว งั้นเราก็แวบมาอีกทางหนึ่งของถ้ำ เห็นว่ามันอยู่แถวแถวนี้ตรงแถวแถวแง่งขิง <laughs> แง่งขิงนี้ คุณว่ามันเข้าแถวนี้ไหม นี่ไง นี่ไง ใช่หรือเปล่าอ่ะ นี่มีเริ่มต้นท้าทายตรงนี้ นี่เลยมันเข้าทางนี้นี่ว่าคุณ เข้าสองทางได้นะคะ แต่ไม่น่ามี quest อะไรมั้งคุณ หรือมีไหม มีอันนี้เย็นจังเอามี quest ไม่คิดเลยว่าข้างล่างนี้จะมีพื้นที่กว้างขนาดนี้ ไปมอน มันมี quest ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมไปมอน อันนี้หรือเปล่า แบบประกาศโบราณตามคำสั่งของผู้ดูแลเพิงศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ยาเกายาเจ้ากาลุแล้วก็ราชาผู้เปี่ยม คุณธรรมฝ่าบาทออกคาน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะปิดผนึกดินแดนต้องสาปห้ามสมาชิกสหพันธ์ทั้งหมดเข้าไปข้างใน ผู้บุกรุกจะถือเป็นศัตรูของทางการสหพันธ์นี่คือประกาศร่วมกันของใครนะ นาตาเซลาน เมตรี แล้วก็ฮุยสลาน เทคโคลาน เทคโคคาน เคตรวจสอบมีอะไรบ้างพืชผักอีกแล้วเหรอ ขอบคุณ แล้วงั้นเราก็น่าจะลงมาทางนี้แหละคุณ เหวอมันลึกแค่ไหนกันเนี่ยอยากรู้นะใครที่ขุดที่แบบนี้ได้ไม่รู้ไปม่อนโอ้โห นี่คือเอียงอุ้ยมีอันนั้นด้วย มีอันนั้นให้เล่น สิ่งนี้คือประกาศโบราณอีกเช่นกันเพื่อนร่วมชาติญาติมิตรและเพื่อนพี่น้องที่อุทิศตนเพื่อชัยชนะอันราบรื่นของสหพันธ์ผู้เปี่ยมคุณธรรมได้ส่งมอบกลไกใหม่แบบใหม่ชุดหนึ่งจาก ที่ไหนเพื่อสนับสนุนการขนส่งและการกอบกู้ใต้น้ำมุ่งไปข้างหน้าจงมุ่งไปข้างหน้าไม่ว่าแลกด้วยอะไรก็ต้องมุ่งไปข้างหน้าเพื่ออนาคตอันรุ่งโรจน์ของสหพันธ์โหปลุกระดมเหลือเกินเนี่ยเพื่ออิสระและเกียรติยศเกียรตินิยมไหมนะ <laughs> เกียรติยศของเราทุกคนเพื่อบ้านเกิดที่จะไม่ถูกมังกรชั่วร้ายกดขี่ต่อไป แล้วมันเป็นข้อความที่เขียนด้วยลายมือที่อ่านได้ไม่ชัดเจนแล้วเราจะอ่านได้ถูกต้องไหมเนี่ยคุณห้ามแตะต้องคันควบคุมห้ามเราไม่ได้หรอก <laughs> โดยไม่ได้รับอนุญาตอุบัติเหตุจากการร่วงลงมาทำให้มีคนงาน3คน คนงาน3คนอะไรเหรอ ห้ามแตะต้องคันควบคุมเริ่ม กลไกแปลกๆนั้นดูเหมือนจะดูดกล่องใต้น้ำขึ้นมานะ เราก็ว่างั้นแหละไปม่อน แล้วอันนี้คือเราเอาไปวางตรงไหนได้อะถ้าปล่อยมันจะลงไปตกลงไปอีกแล้วถ้ามีอะไรที่รองกล่องได้ก็คงจะดีอันนี้ลองได้ไหม เนี่ยปล่อยไปเลย เรียบร้อยขอบคุณโอ้ยอย่างนี้นี่เองสุดยอดไปเลยสุดโก้ยนะได้กุญแจที่แช่น้ำจนขึ้นสนิมมานะคะตรงนี้แล้วก็มีเจ้าสิ่งนั้นอันนี้เราต้องยิงกล่องเหรอหรือยังไงอะ ข้างล่างมัน ทำเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> มันแค่จะแสดงให้เราเห็นเฉยๆหรอว่ามันมีกล่องอยู่ หรือเปล่าและนี่ก็คือกุญแจมาเปิดตรงนี้หรือเปล่าเปิดใช้งานนี่ไงล่ะ คุณคะตกลงนี่มัน quest จริงหรือเปล่าเนี่ยมีประกาศโบราณต่อขอให้เกียรติยศจงอยู่กับผู้ดูแลเพิงศักดิ์สิทธิ์และผู้สร้างสันติภาพที่ยิ่งใหญ่ราชาผู้เปี่ยมคุณธรรมออกคานตลอดไปอันนี้คือแบบอันนี้ เรียกว่าเป็นสร้อยพระนามอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคุณเนื่องจากความคืบหน้าโครงการระบายน้ำโดยรวมในพื้นที่นี้น่ะค่อนข้างช้าเพื่อให้มั่นใจว่าสหพันธ์จะได้รับชัยชนะอย่างราบรื่นจึงมีการปรับระบบหมุนเวียนเล็กน้อยตามความเหมาะสมคนงานแบ่งออกเป็น3ทีมแต่ละทีมทำงาน16ชั่วโมงหมุนเวียน2ครั้งทีมที่ทำผลงานได้ดีจะได้รับเสบียงธัญพืชเพิ่มเติมโอ้โหมีการ <laughs> แบบว่าให้รางวัลด้วยแสงแห่งชัยชนะในการระบายน้ำขังอยู่แค่ใกล้แค่เอื้อมเมื่อขุดคูน้ำเสร็จแล้วเครื่องปั๊มน้ำก็จะสามารถทำงานได้ตามปกติพยายามกันต่อไป สุดยอดแห่งการปลุก มีการมอบรางวัล ตกลงคันโยกคืออันไหนที่ห้ามจับอ่ะ อันนี้เหรอ เอ้าจับไปแล้วหรือเปล่าคนละอันกันมั้งคุณ <laughs> มีความสงสัยว่าตกลงแล้วคันโยกอันไหนที่ห้ามจับ ไปอ่าน อุ้ย อันนี้โอโลรอนเราขอผีเสื้อนั้นได้ไหมอ่ะ <laughs> ไม่ทันแล้วเอาเป็นอันนี้ไปก่อน อันนี้คืออะไรตรวจสอบ โอโลรอนนายมาปลูกผักอยู่แถวนี้ <laughs> ไม่น่าใช่เลยค่ะเก้าอี้อะไรเต็มไปหมดเลยคุณ แล้วใครมันลงมาอย่างนี้อย่างที่ไปม่อนสงสัยเลยคุณ ใครมันทำอะไรไว้ตรงนี้ฟ้า นี่ลงมาวิกล่อง ขอบคุณครับ หันไปหันมามึนหน่อยนะคะ
叩くといい音がする。
ขออภัย
いい品かもしれない。
เพราะว่าเราอยากดูว่ามันมีกล่อง <laughs> อยู่หรือเปล่า นี่ไงล่ะ เอ้า อันนี้คืออีหยังเนาะ พืชผักอีกแล้ว โอโลรอนนายไม่ต้องมาซุกกระหล่ำปีไว้ทุกที่ได้โปรด โอโลรอนบอกผมเปล่า <laughs> นี่มีทางลงไปมันคือทางน้ำ นี่คือทางน้ำที่แบ่งกันขุดเหรอเนี่ยคุณ เกียร์ 1 2 อันนี้ไม่ใช่นี่หว่า ไม่ใช่หิน <laughs> โอ้ คุณคะยังไม่มีปกแต่ไม่เป็นไร เอาเจ้าตัวนี้ ปูมาสกอกุ้ง ไม่รู้จะทำยังไงดีคุณ แต่ว่ายิงไปก่อนเนี่ย อย่างน้อยโล่มันก็ต้องแตกบ้างแหละ นี่นะ ขอบคุณนะครับสำหรับกล่อง อ้าว อ๋อ นึกว่าจะอดเก็บซะแล้วเรา ตกลงนี้ยังไม่มี quest ขึ้นเลยคุณ
キラキラで
<laughs> แต่
美しいな。
มโนว่าเป็น quest <laughs> เปิดคลิปมา บันทึกช่างฝีมือหนึ่งหลังกำแพงหินทางเหนือมีทางเดินลัดที่นำไปสู่ด้านบนของน้ำตก ดูเหมือนจะใช้เป็นห้องเก็บของได้ หลังกำแพงหินทางเหนือ ทำเครื่องหมายไว้เล็กน้อยเพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่ลืมเส้นทางทีหลัง อาการบาดเจ็บของสัญญาอะไรนะสัญญานี่แย่ลงอีกแล้ว สภาพแวดล้อมชื้นเกินไปเกลี้ยกล่อมให้เธอพักผ่อนแล้วแต่เธอยิ้มแล้วปฏิเสธทำไงได้เนี่ย บอกว่าจะถ่วงให้ทีมคืบหน้าช้าลงทำให้ทุกคนไม่ได้รับเสบียงเพิ่มเติม โอ้โหประกาศธัญพืชนั่นแน่เลยคุณ ในตอนกลางคืนต้องฉวยโอกาสตอนที่คนอื่นไม่สนใจ ขึ้นไปเอาคบไฟมาให้เธอเพื่อใช้มันมาหน้าแผลจริงๆห้ามทำนะคุณมันอันตราย ไม่งั้นแขนขาเธอน่าจะเน่าเปื่อยไปด้วย พายโคน <laughs> พายโคนก็เก็บเหรอ ใครมันเอาพายโคนมาไว้ ฮะ กิกี้ เอ้าภูผาที่นี่มันมืดอย่าวิ่งเพ่นพ่าน เดี๋ยวนะพวกนี้ดูเหมือนใครเป็นสัญลักษณ์ที่ใครบางคนทำไว้ นั่นสิคุณเราเก็บมาตลอดเลยเนี่ย ภูผา quest อันไหน โอ้โห ภูผามันเข้าไปทางนู้น เดี๋ยวเราตามไปนะ ตรงนี้มันมีอะไร โอเคไปรับ quest ก่อนคุณ น้องผา น้องผาว่าไง เก็บหมดเลยคุณ น้องผา
ああ、
น้องไม่เข้าอ้าว
キラキラで美しいな。
แล้วน้องไม่เข้ามาเหรอ ผาว่าไง นี่คืออะไรอ่ะ บันทึกช่างฝีมือ2
風が立つぞ。
ผาเรารู้แล้วมันแคบ <laughs> นี่แน่ นี่แน่ ขออนุญาตนะคะคุณที่นี่มันแคบนิดนึง บันทึกช่างฝีมือ2นะคะ มาเลยพายโคนเต็มเลยคุณเก็บให้หมดเลยค่ะ อันนี้เล่มที่2สัญญานี่ตายแล้วโอ้โหเพิ่งอ่านเมื่อกี้ บางทีอาจจะเป็นวันนี้หรือไม่ก็เมื่อวานฉันเองก็ไม่แน่ใจ ในความมืดมองไม่ออกหรอกว่าตายหรือยังมีชีวิต พวกเขานอนเอียงกระเทเร่เหมือนอัปปาก้ากันหมด ที่นี่เองก็เหมือนกับกระเพาะของอัปปาก้าที่มีกลิ่นเหม็นชวนให้คลื่นไส้ ไม่มีใครเหลือแรงพอที่จะฝังเธอและโยนเธอลงคูน้ำไปอย่างนั้น โอ้โห อย่างเศร้า ล้วนเป็นคำสาปแช่งทั้งสิ้น แล้วควรจะเกลียดชังใครดีล่ะ พวกเขาเองก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน ก็เหมือนอย่างที่พวกเขาพูดทุกคนต่างทำงานเพื่อตัวเองและเพื่อพี่น้องในสหพันธ์ ไม่ได้ทำงานเพื่อพวกมังกรชั่วร้ายที่เคยกดขี่เราในอดีต ยังไงก็ไม่มีทางสาปแช่งตัวเองได้หรอก ทำเถอะถ้าขุดคูน้ำไม่เสร็จภายใน5วัน ก็จะถูกตัดเสบียงแล้ว ถึงตอนนั้นทุกคนจะตายกันหมด เหมือนกับพวกที่รับผิดชอบเครื่องสูบน้ำพวกนั้น มีอะไรอยู่ใต้น้ำกันแน่นะ ไม่รู้สิ อย่างน้อยก็ไม่มีชีวิตพวกเราอยู่ในนั้นนะ โอ้โห ฉันต้องลงใต้น้ำภูผาไป อันนี้มัน โอ้ไม่เปิดประตูก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เปิดแล้ว แต่ตรงนี้เดี๋ยวลงไปก่อน โอเค ผา เหตุใด เมื่อกี้มีอะไรนะคุณอ๋อปรุงอาหาร ผา เอา จะ ภูผา เธอนำทางฉันมาตรงนี้แล้วเธอไปหน่อยฟ้า โอ้ ไปจุดวาร์ปผู้สูงศักดิ์ที่ถูกเลือกมาแล้วคุณเข้า quest สักที <laughs> จ้า โอคอออฟชูลูเอล มาแล้ว มีให้เลือกเจ้าด้วยเกียรติด้วยความนับถืออีหยังละกา พูดกับผาดิไม่ได้พูดกับเรา เอาเป็นน้ำหรือเป็นบิน <laughs> เอาเป็นน้ำหรือเป็นบินดีคะสองอันนี้ โอ้โห คุณพระ เอาบินแล้วกันนะคุณมา มีน้ำอยู่ทางนู้น อุ้ยน้ำก็ได้บินก็ได้นะคุณ อันนี้มาก่อนบินมาทางขวาทางซ้ายยังไม่มีอะไร อันนี้ข้างล่างคืออะไรอ่ะ โห มีหีบให้อันนั้นน่าจะเอาไว้ใช้ทำอะไรสักอย่างแน่เลยคุณ แบบว่า มีบรรจุโฟจิตันโอเคเอา เราบรรจุแล้ว <laughs> คือมันต้องให้เปิดทางนี้นี่หว่า เอ้า เราขอโทษได้ไหมล่ะที่เราแบบว่า เดี๋ยวเราต้องออกก่อนคุณตรงนี้มีกล่อง ใจคอคือคง quest ยังไม่เข้าเลยคุณตอนเนี้ย แต่ถ้ามันเปิดมาแล้ว นี่ขอกล่องก่อน มาไปต่อนะคะเลี้ยวซ้ายขึ้นมา
だから金はたくさんあった方がいい。そう思わないか？
<laughs> แล้วตรงนี้มันคืออีหยังล่ะผาช่วยเราก่อนไหม คือเราเดาว่ามันต้องมี quest ตรงนี้บ้างนั่นแหละคุณสักอันหรือถ้ามันไม่มีก็ บันทึกช่างฝีมือนิรนามยิ่งขุดลึกลงไปเท่าไหร่กลิ่นเหม็นที่น่าขยะแขยงสุดจะบรรยายก็ยิ่งทวีความรุนแรงบางทีอาจเพราะที่นี่เต็มไปด้วยความชื้นและเชื้อรา ราสีขาวและคราบแร่ธาตุที่ยากจะอธิบายได้มักจะส่งกลิ่นที่ไม่ดีต่อสุขภาพออกมาเสมอแต่นั้นไม่ใช่สาเหตุเดียวที่ทำให้ที่นี่ดูไม่ชอบมาพากลตอนแรกจุดๆๆเนี่ยใครไม่รู้เนี่ยรู้สึกว่าที่นี่ดูไม่ค่อยเป็นมงคลเท่าไหร่นักแม้แต่ตัวเธอเองในตอนนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรที่แปลกไปกว่านี้ทว่าเมื่อการก่อสร้างดำเนินต่อไปจู่ๆก็มีช่างฝีมือคนหนึ่งซึ่งมาจากจุดๆๆคุ้มคลั่งขึ้นมาเขากรีดร้องพร้อมกับร้องไห้สลับกับหัวเราะเอาละและพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเห็นเงาดำสูงใหญ่อย่างน่าเหลือเชื่อที่ทั้งอัปลักษณ์และอ้วนเพะอยู่ใต้น้ำมันส่งเสียงร้องอันน่าสยดสยองและหยาบคายแล้วก็สั่งให้เขาคุกเข่าให้เจ้านายด้วยเหรอของมัน หัวหน้าก็เลยพาเขาออกไปทว่าความรู้สึกไม่สบายใจก็ได้เริ่มลุกลามไปในหมู่คนงานฟองอากาศและกระแสน้ำวนที่ผุดขึ้นมาจากน้ำเหม็นวันนั้นยังพออธิบายได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ของธาตุตามปกติแต่เสียงและเสียงกระซิบที่ดังขึ้นมาเป็นครั้งคราวล่ะแม้แต่ฉันเองก็ไม่สามารถหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลมาอธิบายพวกมันได้ จากด้านหลังกำแพงพวกนั้นหรือไม่ก็ข้างใต้กำแพงฉันเองก็ไม่แน่ใจฉันได้ยินเสียงบางอย่างที่ดูน่าสงสัยมันแผ่วเบาและเลือนรางคล้ายกับมีบางอย่างกำลังวิ่งผ่านกำแพงคนงานกระซิบกระซาบกันทั้งที่ตัวสั่นความหวาดกลัวจนแทบบ้าและคำพูดตะกุกตะกักนั่นน่ะบ่งบอกเป็นในว่าคำสาปที่ทุกคนไม่อาจจินตนาการและไม่อาจดูหมิ่นนั้นซ่อนอยู่ใต้ห้วงน้ำลึก และสิ่งที่พวกเราทำลงไปก็ได้ปลุกมันขึ้นมาให้ตื่นจากการหลับไหลอันยาวนานหลายยุคสมัยนับไม่ถ้วนไม่มีใครสามารถรอดออกไปจากโบราณสถานแห่งนี้ได้ และถึงจะมีคนทำได้จริงพวกเขาก็ไม่สามารถเล่าเรื่องทั้งหมดให้คนอื่นฟังได้เพราะผู้คนจะคิดว่านั่นเป็นแค่คำพูดเพ้อเจ้อ ฉันไม่สามารถอธิบายความหวาดกลัวอันน่าชิงชังและน่ารังเกียจนี้ได้ด้วยแนวคิดปกติได้ เพราะกำแพงพวกนั้นน่ะ กำแพงที่ชื้นแฉะและเต็มไปด้วยเชื้อราที่รองรับเพดานโค้งนั่นน่ะ น่าจะสร้างจากอิฐหินแข็งเนื้อตัน และเสียงสะท้อนที่เกิดจากการเคาะก็ยืนยันข้อเท็จจริงนี้ ยังไงก็ตาม เสียงกรอบแกรบอันน่าสะพรึงกลัวเหล่านั้น ยังคงก้องกังวานท่ามกลางราตรีอันมืดมิด ความวุ่นวายและเลือนลางของมันทำให้ฉันที่นอนหลับอย่างกระสับกระส่ายมาตลอดสะดุ้งตื่นขึ้นมา หัวหน้างานพูดปลอบใจให้พวกเราสบายใจ เพราะเธอไม่ได้ยินเสียงผิดปกติใดๆ เธอจึงอธิบายแค่ว่า พวกเราพักผ่อนไม่พอถึงหูแว่วไปเอง ด้วยความเห็นใจเธอเลยยื่นขอเสบียงให้พวกเราเพิ่มเติม แต่ความกลัวที่แพร่กระจายในหมู่คนงานเนี่ยกลับรุนแรงมากเสียจน เนื้อหาต่อจากนี้ถูกลบอย่างจงใจไม่สามารถอ่านต่อได้ น่าจะกลัวมากอาจจะมีการแบบ เรียกว่ายังไงอะคุณ เกิดการ คุยกันไม่ลงรอยกันเกิดขึ้น อันนี้มีกระโดดลงไปเหรอ <laughs> หรืออย่างไร ใช่หรือเปล่า ตรงนี้มาตรวจสอบกันก่อน ร่องรอยนี้เอาไว้ทำอะไรแน่นะ นักเดินทางตามภูผาไปทางนั้นก่อนเถอะอาจจะมีของดีก็ได้ ภูผามาตอนไหนเนี่ย กี้ มันตามมานะ ไปดูกันมา ตรงเนี้ยเหรอผา บรรจุโฟจิตัน ผา ครับ ช่วยเรานะ ผา มี2ตัวเอาไปคนละตัว มีเกมเพลย์ให้เล่น ชิ้นส่วนกลไกประหลาด หมุนให้พอดีกับรูกลไก เนี่ยเหรอ เดี๋ยว ประกาศที่อ่านได้ไม่ชัดเจน ขอให้เกียรติยศจงมีแต่ผู้สร้างสันติภาพออกขานไปตลอดไป ช่างฝีมือมาซูรินกับทานาโกและรับผิดชอบ และใครไม่รู้อะรับผิดชอบก่อสร้างสูบน้ำอย่างละเลยทำให้ล่าช้าเมตตาไม่มีการลงโทษฮะหยุดการส่งเสบียงเป็นเวลา3สัปดาห์เปิดใช้กุญแจหินของกลไกสูบน้ำวางไว้ที่ห้ามแตะต้องจนกว่าจะมีการจัดสรรหาช่างฝีมือใหม่ เราเก็บ หลังไม่ได้นางโดนทองมันมีกลไกของเราด้วยนะ พาคนละตัวไงไหนที่บอกไว้เมื่อกี้อ่ะ นี่แน่เขา ไหนฟ้าผา บอกว่าคนละตัว โอ้โหจัดการได้สักทีแต่อย่าบอกนะว่ากุญแจที่ผาเจอเป็นกุญแจที่ประกอบเข้าไปในรอยแยกนั่นน่ะกี้กี้ หุยดูเหมือนมันจะมีความสุขมากก็เป็นว่าอ่านไม่ทันเลยไปม่อน เราต้องประกอบมันเหรอ แล้วเราต้อง โอเคเราใช้อันนี้ใช่ไหมคุณ เสร็จแล้วอ้าว ไม่น่าใช่อันนี้หรอกนะ อันนี้หรือเปล่า อันนี้เราบินขึ้นมาก่อน อ๋อเสร็จแล้วเราก็บินขึ้นไป อ๋อ โอ้เรานึกว่า อ้าว หา เราต้องประกอบตรงไหนเนี่ย ฮึ <laughs> หามาบอกเราก่อนดิประกอบตรงไหนฟะ ไม่น่าใช่ประกอบข้างบนนี่หรอกคุณ อ๋อไปประกอบตรงนั้น <laughs> คือบางทีอะนะอาศัยกุญแจก่อนคุณแล้วค่อยว่ากัน ฉันต้องหมุน อันนี้ ใส่อ่ะใส่ไปเลยคุณ ได้หรือยังโอเคเอามันก็ประกอบง่ายๆนี่หว่า แล้วยังไงผาอุ้ย <laughs> น้ำลดลงแล้ว เจอ quest หรือยังเนี่ยคุณ <laughs> ก่อนเริ่มเข้า quest นะคะจริงๆอันนี้คือหลังจากที่เรา เรียกว่าเราเล่น นักเดินทางผู้หลงทางในเมืองเท่าฐานอะเล่นมาแล้วคุณอันนี้เดี๋ยวเราเอาออกก่อนคุณ เอาน้องนกนี่ออก น้องนก แล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะคะประทับร่าง ไป ไม่นะ <laughs> รูปปั้นนี่ประหลาดจังอ่ะเหมือนจะเป็นมังกรหรือเปล่าไปม่อนเราโทษทีกี้กี้ เฮ้ยตรงนั้นมีให้เลือกสรร มีสองด้าน โอ้โห คุณคะมันถึง quest หรือยัง เก็บ อัญมณีวิบวับอันนี้ดูไม่ใช่แค่หินนะเหมือนเศษโลหะบางอย่างมากกว่านะ งั้นเอาไปก่อนดีกว่าบางทีอาจจะมีอะไรล้ำค่าก็ได้ แต่มันเราจะเก็บทุกอย่างที่มันไอ้นี่ไม่ได้นะรู้หรือเปล่ากระเป๋าเรามันเต็มน่ะ <laughs> มาตรงนี้ก่อนละกันคุณ อุ้ยเก็บปลาได้ไหม เก็บปลา โอเคถึงอันนี้ออก ก่อน <laughs> หยุดเดินที เอาอันนี้เอ้าไม่ใช่ทางข้างหน้า นี่เราจำเป็นต้องขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อุ้ย อันนี้ถ้าเราตัวเล็กหน่อยก็จะสามารถเดินเข้าไปได้ ใช่ปะเนี่ยคุณ โอ้ เราเอาอันนั้นมาก่อนได้ไหม เสร็จแล้วแล้วก็อันนี้มันต้องบินขึ้นไปข้างบน อันนี้มันจำเป็นต้องบินขึ้นไปเหรอเนี่ย ไม่รู้เลยคุณ แต่มีทางนู้นให้ไปต่อนะ นี่มันวนกลับมานี่หว่า แล้วอันนี้ เขาจะให้เรากระโดดขึ้นไปทำไมอ่ะ ไม่น่ากระโดดมาแค่นี้มั้งคุณ งงจัง หรือว่ากระโดดมาทางนี้หรอ หรือว่ากระโดดข้างล่างหรือเปล่าคุณ ข้างล่างนี่อยู่ยิ่งไม่มีอะไรเลยนะ อ่ะ เอาโทษเราประทับร่างนี้ไหม แล้วก็เก็บอันนี้มาก่อน อันนี้มันเหมือนมันมีมัน <laughs> ตรงเนี้ยมันเหมือนจะต้องกระโดดขึ้นไปมั้งคุณ เดี๋ยวลองกระโดดดูค่ะ เอาไม่ได้เหรอเนี่ย <laughs> น้องกระโดดสูงไว้พอ อันเนี้ยมันน่าจะมันอยู่ข้างล่างไง ใครเขาอ้อมเข้าไปข้างล่างได้ไหม ทางนี้คือทางที่เราจากมา อันเนี้ยกระโดดขึ้นดิโอโลรอน แล้วก็ปีนไป ตรงนี้น่าจะเป็นที่ตันเฉยๆมั้งคุณ ตันแบบตันอะเอ้า ตรงนี้นี่ว่า แล้วมันให้เรากระโดดขึ้นมาจากทางไหนอะเนี่ย เรากระโดดผิดที่เขาก็ไม่ไอ้นี่ให้นะ ฮ่าฮ่ากล่องเป็นของฉัน ขอบคุณครับ
叩くといい音がする。
ข้างล่างก็มีอีกกล่อง
いい品かもしれない。
<laughs> ย่องซ่อนเลย อันนี้กระโดดขึ้นมาก่อน เอ้า <laughs> โอโลรอนมันชน อันนี้คือ แล้วเราต้องกระโดดกลับออกไปเหรอ เอ้า เมื่อกี้มันมีอะไรมันขึ้น เอ้า อ้าว คุณ <laughs> แล้วก็นึกว่ามันไม่ให้เหยียบ โธ่ อ่ะ เรารอมันก่อนละกันคุณ จริงๆเราไปประทับร่างตรงนั้นก็ได้นะ แล้วเราก็ออกไปเลย ขอบคุณที่มาส่งนะครับ อ๋อ คุณเราเห็นแล้ว <laughs> ทางไปต่ออยู่ข้างบนนู่น แป๊บหนึ่ง ก็มัวแต่ อ้าว ตรงนี้นั่งได้เหรอ นั่งทำอะไรอ่ะ <laughs> นั่งกับคุณพี่เขาอย่างนั้นเหรอ มัวแต่หันมาดูเล่นกลไกอันนี้ ทางนี้ ทางนี้ เขาให้มาทางนี้โธ่ อันนี้ ปีนขึ้นไปได้ไหมโอโลรอน ทางนี้ โอเค ปีนได้นะคะ ไปต่อเลยค่ะ ตกลงนี่มี quest หรือยัง ใส่กุญแจเรามีกุญแจแล้วเหรอ เอามีอันเดียว อันเดียวคือใส่ได้หมดเลยเหรอ ดูเหมือนมันไม่ใช่ยังไงไม่รู้ ยันนี้หรือเปล่านะคุณ ไม่น่าใช่เลยคุณ น่าจะแบบนี้แหละ แล้วก็ ส่วนหัว เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ แบบนี้ได้ไหมนาย ใส่แบบนี้ได้ไหม ก็ใส่ได้ <laughs> แต่อาจจะใส่ผิดน้ำลดลงไปอีกแล้ว ดูเหมือนจะไปต่อ เอาเปิดใจให้กันนี่ไงล่ะ เปิด quest นะคะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคุณ แต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บกล่องก่อนแล้วเดี๋ยว quest มันค่อยไปเปิดกัน part หน้าได้ไหม <laughs> part นี้เปิดกัน part นี้นี่แหละ วิธีเปิด quest มาก่อน ฉันหาลดระดับน้ำอยู่นานมาก <laughs> นี่ลงไป เอาหวัดดีพวกเธอ แล้วเราต้องเก็บเจ้าสิ่งนี้อีกแล้วเหรอเก็บ เป็นชิ้นส่วนคล้ายกับอันก่อนหน้าเนี่ยมันเหมือนไม่เหมือนฝีมือมนุษย์นะเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรกันแน่แต่ก่อนอื่นนั้นสำหรับ quest นี้นะคะ <laughs> เปิดใจให้กันในออกคานได้พบโครงสร้างใต้ดินเหมือนจะลึกจนมองไม่เห็นเนาะคุณมันต้องลงไปต่อแต่ว่า part นี้ถือว่ามาวิธีเปิด quest ก่อนละกันคุณ <laughs> เดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวจะค่อยไปต่อกันกับ part ถัดไปนะคะมันจะได้ ไม่แบบโหลดมากเกินไป <laughs> บางคนเหมือนกับว่าเล่นแล้ว งงๆอะไรหาทางเข้าไม่เจออะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> แล้วก็มีคนที่เล่นแล้วตัด part แบบเราด้วยนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะแล้วไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ